สบายดีค่าพระเจ้าเป็นคนกัมพูเชียคลิปทีค่าพเจ้าเคยเฮตุมาข่าพเจ้าว่าเป็นภาษาลาวมีบางคนว่าว่าเป็นอย่างเจ้าเป็นคนกัมพูเชียคือบอกว่าเป็นภาษากัมพูเชียหรือว่าบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางคือว่าไพ่หูภาษาใดก็เว่าภาษานั้นตัวอย่างไพ่หูภาษาอังกฤษก็บว่าเป็นภาษาอังกฤษไพ่หูเป็นภาษาไทยก็ต้องว่าภาษาไทยแบบนี้นะแต่ว่าค่าพระเจ้าเอาเป็นภาษาลาวมาว้าบ่ได้มีจุดประสงค์ยังมีแต่ อยากบอกให้คนที่ใดฟังเพื่อนภาษาเราฮูฮูว่า,เ,าเดี๋ยวนี้กัมพูชีกำลังมีสงครามกับคนไทยซันี้แล้วก็อยากอธิบายว่าภาษาของประเทศของข้าพเจ้าได้ทึกทำลายย้อนสงครามนี่แหละนับตั้งแต่มือทำอิดมาหอดมือนี้ประเทศกัมพูชีได้ทึกทำลายลายบอลและก็ลายสิ่งลายอย่างอยู่ในประเทศของเราในนามข้าพเจ้าเป็นคนกัมพูชี ข้าพเจ้าก็หูศึกว่าเจ็บใจลายที่สุดเพราะว่าเห็นภาษาส่นของเฮากําลังดํารงชีวิตยอยู่อย่างสงบสุขแต่ว่ามีไทยสยามมาหกฮานี่เหตุให้ภาษาส่นของเฮามีการล้บากยงยาเถืกใหญ่าจากบ้านข้าพเจ้าเอาเป็นภาษาเหล่านี่มาเว่าบไดามีเจตนายางบอดาเอาคนเหล่ามาอยู่ทางคัง ประเทศคาพเจ้าดอกสบายดี้าพเเจ้าเป็นคนกัมพูชีขออนุญาตบอกเป็นภาษาลาวคู้แล้วว่าคนลาวว่าอยากให้บอกเป็นภาษาลาวแต่ว่าข้าพเจ้าขออนุญาตก่อนเพราะว่าอยู่ประเทศกัมพูชีเดี๋ยวนี้กําลังมีสงครามที่ยุ่งยากที่สุดนับตั้งแต่วันที่แปดหามือนี่สัามได้ทำลายภาษาภาวิหารภาษาต,ตากลับไปเป็นมรดกโลกของประเทศกัมพูชีอและ ได้ทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในประเทศกัมพูชามาฮอดมอนีนายนาข้าพระเจ้าเป็นคนกัมพูเชียมีความเจ็บใจรลายเพราะสยามบ่อยหยุดหินมาฮอดมอนีพวกสยามได้ยินมาฮอดแขวงซีมเรียบอีกเหตให้ภาษาสนของฮาที่ได้ย้ายจากบ้านตั้งแต่มือระเบิดทำอีดมาฮอดมอนีแล้วทึกห้ายออกไปอีกแล้วกระยอนสยามมาหกหาัาบอนที่ภาษาสนของฮาที่ได้ย้ายจากบ้านมา ตั้งที่อยู่ในแขวงสิงเรียบเคียบว่ามีความสงบแล้วแต่ว่าสายามยังบม่หยุดยิงอีกบ่อคู่ว่าสายามมีจิตใจบอ่อหรือว่ายากใดแต่เดีนของเขามาเป็นของตนเองแล้วไปออกเขาว่าประเทศของเขาใดนิ่งใดยากใดเดียนของประเทศของตนเองเป็นอย่างวะเป็นยังขอยากถาว่าเป็นอย่างเจ้า,า,เ,าจเหตุแบบนี้มาแต่สอีกสาวขมกคนนี่ยังว่าท่านตื่นตี เออกับคลิปเนี่ยนะมาแปลกโมค่ะพี่พี่แปลกตงไหนปะติแปลกมองที่ว่าเพิ่นเบ่าเล่าค่ะพี่พี่เออหนูก็เห็นอินฟูด้วยวาคามี้นหลายข้นเนี่ยที่ออกมาเบาเห้ไทยเนี่ยเขาเบ่าไทยกันเบิดยกเบนสาวคนเนี่ยเบาา่าเล่าหว่านนิเออก็บอกว่า ขออนุญาตเบาดาวเลยคนเล่าอย่าวากันเลยคอยวาเลยเนาะบาต้องเบาเล่าจะสิเบาเล่าเห็นอย่างเสียหายเบิดเอออันนี้อาจจะบอกไทยเป็นค่ะพี่พีทแต่เพิ่นบ่อยากบาบไทยเนาะอาจจะแบบกลัวแบบเออกลัวคนไทยว่าทําไมต้องพูดไทยเออแล้วทีนี้มาพูดลาวค่ะพี่พีท แล้วคุณลาวไม่พอใจเยอะมากๆที่เล่นไปอ่านคอมเมนต์นะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศเจ้าเริ่มก่อนบเมนบอืมนะคะคุณลาวนะคะอันนี้เขาบอกว่าสำรับข่อยหักประเทศไทยมาฆ่กเกินนะคะคอมเมนต์คุณลาวนะหักแพงสามาคีกัน คือไทยเอออันนี้เขาไม่ได้เข้าข้างขมีนเลยนะคุณลาวคุณนาฮักหลายเนาะจะเป็นคนเดิมสงครามก่อนโมเมนต์โบอขอยบออนุญ,ญาตจะบอกเล่าเลยอันนี้สาวขมีนคนนี้เนี่ยกับให้ย่ำสีบอเล่าเลยกับบอกว่าอือไทยเนียนเดิมก่อนเราไม่อยากมีสงครามเออเพินพ่นเพิ่นเด็กเขียนภาษาเล่านะค่ะพี่พ หนูคิดว่าเนี่ยสาวขามรเนี่ยน่าจะไปเรียนที่ประเทศลาวนะน่าจะได้ไปอาศัยอยู่ประเทศลาวเพราะว่าเขียนภาษาลาวก็วได้เบาเล่าก็ได้เพื่อนกับว่ากัมพูชยบ่อยากได้สงครามอมกัมพูชยต้องการสันติภาพโอ้ยสันติภาพเี่ยที่พวกเจ้านั้นยิ่งมาใสา เซเว่นของคนไทยตกด้วเวิงกระจายก,กระจายไปทั่วทิศทั่วเดนสงสารเด็กหน่อยตาลดำพวกเจเ้าฮ็ดได้จังไหทหารไทยเคายัางโมเดป็ปยิง่งเซร้านของซ้ำอะไรด้วยเขาโฟกัสแค่ทหารนะย้ำนะสาวแต่พวกคุณน่ะโจมตีเดือนประชาชนโจมตีคนเยอะๆ เพราะอะไรพวกขมีนเนี่ยมันร้ายขมีนเนี่ยมันคงคิดว่าอืมฉันจะโจมตีประชาชนแล้วก็ให้ทหารหรือว่าให้ในายกเนี่ยแค้นอเออสมองคิดได้แค่นี้ไงถึงสู้ไทยไม่ได้ถ้างั้นมันไม่ใช่ขมีนหรอกมันเป็นคนขมีนแหละมันถึงทำแบบนี้ คําสีบเบาอยู่แล้วค่ะพี่พี่แล้วสตาวเมีนคนนี้ก็บอกว่าเออเราต้องการสันติภาพไทยเริ่มก่อนนะแล้วก็ไทยนี่ไปออกของออกข่าวว่าประเทศดาวนี้เริ่มก่อนอไปอยู่ใสมาบัทันตื่นติคือแต่ก่อนแรงๆไปเนาะไทยหนีพยายามสิเจดจาไทยหนีพยายามสิก,กูดเบิดที่พวกจเจ้าอมาว่าง แต่พวกเจาก้าโนมโบหินน้ำพราอหยัางบัตทีเพิ่นว่าอยากกู้ระเบิดเป็นของตัวเองเออพอกู้ระเบิดไปเนี่ยเอาอย่างล่ะสุดท้า,ววายวาเ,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 เนี่เพราะว่าบบมีเดเดียมในเดียวะเนี่ถามในทหารกัมพูชานะขาขาดเด้อวบโบเคยเห็นคนไหนขาขาดเลยที่่าเหยียบกับระเบิดนอกจากฟังไทย แล้วมันก็สิมีประเด็นที่ว่ามาเนาะอือค่ะี้มน,นี่แหละหนึ่งมันก็บอกว่าโอ้ยสร้างภาพนี่ทหารไทยม,มนันเปนไปบ้างเองเลยกับเหยียบเองบอกหาหาว่าทหารไทยมีสร้างภาพค่ะพี่พี่อยากจับผัวจิกมาบึงทหารไทยอยู่ประเทศไทยเลยเนาะน่ด็แ่เห็ตาบึงวานเนี่ยทหารไทยเนี่ย ขาหายเออคิดได้ยังไงว่าทหารไทยเนี่ยสร้างภาพไม่ดูตัวเองเลยอันที่ว่าล่าสุดที่ว่าหน้าก่อนนี้ค่ะพี่พีหาว่าประเทศไทยเนี่ยไปยิงใส่เดือนประชาแล้วก็บอกว่าเออประชาชนบาดเจ็บเพิ่นกันแบกกันเนาะ แบกหามกันนี่แหละค่ะพี่พี่แต่บบคือแห้งรูปภาพนี้บบคือวบมิ่อย่างคือพอดีสร้างภาพก็บบคืออืสาวถ้าคุณอยากต้องการสันติภาพหรือว่าต้องการความสงบคุณก็ต้องไปบอกผู้นำคุณนะคุณมาเนียนอ่ะอืเอ,อคุณเซนเออ คุณต้องไปบอกผู้นำไม่ใช่ว่าออกมาพูดว่าให้ประเทศคุณเนี่ยเหมือนน่าสงสารที่จริงมันโมเมนต์เดิอทัวร์โดเขาหูดีพวกเจ้าหลายๆคนนี่มักสิสั่งผ่าล่าสุดคุณบริเขียนประเทศเออภาษาไทยเพื่อนไปเขียนภาษาเล่าถ้าเพิ่อนบอกาภาษาไทยหรือว่าเขียนภาษาไทยคนไทยกสิกะถือเพิ่นเดออ้อแต่ว่าไปบอกาภาษาเล่าเนี่ย คนเล่าหลายคนกับวยเห็นน้ำสิมบาบอกภาษาบ้านเขาเฮ็ดยังเป็นยังจกคือบวันคือบาเบาภาษา,ากัมพจียบานเจ้าอืมนี่แหละค่ะพี่พี่ออกมาอีกแล้วจักหมุดออกมาจากสวมผู้สวมได้ดูแล้วพี่พี่คนไทยล่ะคะคิดเห็นยังไงกับสาวกัมพจียคนนี้ที่เบาเล่าอืมแล้วก็พูดพุ่มเพื่อว่าคนไทยเนี่ย ยิงปราสาทของเจ็บของคนไทยอยากได้แผ่นดินของคนอื่นมุษานมันเป็นมันเป็นแผ่นดินไทยตั้งแต่ไหนแต่นานแล้วจะเสากระเจเยียปราสาทอันนั้นเป็นของปราสาทคนไทยอุ้ยเบิดคำสิบอลเนาะอันนี้บูหูยังจะดีมุดจากสวมเนาะ ก้นมุดจักส่วนมอกมากกับสีสังส,สีเดง,งงะงงงงจักหนอยเออวูหูจักหนังอ่ะพี่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอตัวนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ